ความดันโลหิตสูงโรคที่ไม่มีใครอยากเป็นนะคะ ภาวะความดันโลหิตสูงหลายคนก็ถามมาว่าเป็นอย่างไรจริงๆเนี่ยฟังรู้ธรรมดา แต่ก็มีคนไม่รู้จักอีกเยอะนะคะ แล้วก็อยากรู้สาเหตุด้วย และความหมายของความดัน วันนี้พี่ปลารวบรวมมาให้แล้วค่ะ ตามพี่ปลามาเลยนะคะ ความดันโลหิตสูง ความดันโลหิตสูงเนี่ยความเข้าใจของเรามีอะไรบ้าง วันนี้พี่ปลารวบรวมมาให้แล้วค่ะ ข้อที่ 1 ความดันเลือด เกิดจากการไหลเวียนของเลือดแดงภายในร่างกาย ภาวะความดันโลหิตสูง จึงหมายถึงค่าความดันในหลอดเลือดแดงสูงกว่าระดับปกติค่ะ หากค่าความดันโลหิตสูงอย่างต่อเนื่อง และไม่ได้รับการรักษา จะเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือด โรคหลอดเลือดสมองหรือไตวาย ภาวะความดันโลหิตสูง เกิดได้จากหลายสาเหตุเช่น พันธุกรรม โรคอ้วน โรคไตเรื้อรัง พฤติกรรมการใช้ชีวิต เช่น สูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ รับประทานอาหารที่มีรสเค็มไม่ออกกำลังกาย หรือเป็นผลข้างเคียงจากยา เช่นยาสเตียรอยด์ ยารักษาการซึมเศร้า การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมชีวิตให้เหมาะสม สามารถช่วยป้องกันภาวะความดันโลหิตสูงได้ เช่น หลีกเลี่ยงของทอดมัน การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงความเครียด สามารถวัดความดันนะคะ เพื่อดูว่ามีภาวะความดันโลหิตสูงหรือไม่ ด้วยการตรวจที่โรงพยาบาล หรือที่ที่มีเครื่องวัดความดันให้บริการ โดยค่าความดันปกติต้องไม่เกิน 120/80 ตอนนี้เรามาดูเลยค่ะ ความหมายของภาวะความดันโลหิตสูงคืออะไร ก่อนจะรู้นิยามของภาวะความดันโลหิตสูง ให้มาทำความรู้จักความดันเลือด blood pressure กันก่อน ความดันเลือดคือ ความดันจากเลือดแดง ซึ่งตรวจพบได้จากการหมุนเวียนของระบบ เลือดภายในผนังหลอดเลือด เป็นตัวแสดงให้เห็นถึงสัญญาณชีพว่า ร่างกายกำลังทำงาน มีการถ่ายเทออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ภาวะความดันโลหิตสูงจึงหมายถึงการที่ค่าความดันในหลอดเลือดแดง มีค่าสูงกว่าระดับปกติ ซึ่งหากค่าความดันโลหิตยังสูงต่อเนื่อง และไม่ได้รับการรักษาจะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนหลายอย่างต่อร่างกายได้ เช่น โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง ไตวาย เป็นต้น คราวนี้เรามาดูเลยนะคะ ความหมายของความดันเลือดคืออะไร ความหมายของความดันเลือดจึงหมายถึงความดันที่เกิดขึ้นจากการไหลเวียนของเลือดแดง ภายในร่างกาย ซึ่งจะพาดผ่านเส้นเลือดหัวใจแต่ละเส้น จะมีความดันสูงสุดเมื่อหัวใจบีบตัว และความดันต่ำสุดเมื่อหัวใจคลายตัว ถ้าเราต้องการตรวจวัดระดับความดันเลือดว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติหรือไม่ จะต้องตรวจจากความดันเลือดเฉลี่ยในการไหลเวียนเลือดจากการสูบฉีดของหัวใจที่มีการบีบและคลายตัว ความดันเฉลี่ยที่พบจึงขึ้นอยู่กับความดันเลือดและความต้านทานภายในหลอดเลือด ค่าความดันเลือด การตรวจวัดความดันโลหิตจะแปลผลได้2ค่า มีหน่วยวัดเป็นมิลลิเมตรประหลอดได้แก่ ข้อที่ 1 ความดันซิสโตลิกค่ะ ความดันซิสโตลิกคือค่าความดันในเส้นเลือดแดงเมื่อหัวใจบีบตัว ข้อที่ 2 ค่าความดันไดแอสโตลิกคือค่าความดันในเส้นเลือดแดงช่วงที่หัวใจคลายตัว ตัวอย่างนะคะ ถ้าเราบอกค่าความดันเลือด 120 80 ค่า 120 คือความดันซิสโตลิก ส่วนค่า 80 คือความดันไดแอสโตลิก การวัดความดันจะวัดที่แขนเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นแขนซ้ายหรือแขนขวา ล้วนให้ค่าความดันเท่ากัน ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถตรวจพบว่าร่างกายมีความผิดปกติใดๆเกิดขึ้นในผนังเลือด หรือหัวใจหรือไม่ หากค่าความดันที่ตรวจวัดได้นั้นไม่ตรงตามค่ามาตรฐาน อย่างไรก็ตามคนปกติก็สามารถตรวจพบความดันเลือดสูงได้ เช่น ในช่วงออกกำลังกาย เป็นไข้ ตื่นเต้น โกรธ หวาดกลัว หรือกินยาบางชนิด ดังนั้นในการตรวจจึงอาจจะต้องวัดซ้ำอีกครั้งในสภาวะปกติเพื่อยืนยันความดันที่แน่นอน ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะบอกว่าให้ทุกคนวัดความดันโลหิตนะคะ เพราะค่าความดันโลหิตนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก และภาวะที่ความดันโลหิตสูงมากๆแล้วเราไม่ได้ดูแลหรือควบคุมตัวเอง ก็จะทำให้เกิดภาวะเส้นเลือดในสมองแตกตีบตันได้ ซึ่งตรงนี้ล่ะค่ะทำให้เกิดภาวะอัมพฤกษ์อัมพาตไม่อยากเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องตรวจเช็คตรวจสุขภาพร่างกายของเราอย่างสม่ำเสมอค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อ แต่ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจพี่ปลาเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยนะคะ ภาวะความดันโลหิตสูงพบได้บ่อยเพียงใด ความดันโลหิตสูงเป็นภาวะที่พบได้บ่อยทั้งในประเทศกำลังพัฒนาและประเทศที่พัฒนาแล้วค่ะ เขาบอกเลยนะ ว่าการวินิจฉัยภาวะความดันโลหิตสูงเนี่ยพบกันเยอะมากเลยค่ะ สำหรับอาการของโรคนะคะ ในระยะแรกผู้ป่วยที่มีความดันเลือดสูงจะไม่มีอาการ แต่อาจพบว่ามีความดันเลือดสูงเป็นครั้งคราว เนื่องจากอาการของโรคจะเกิดกับหลอดเลือดในหัวใจ ไตสมองและตาอย่างช้าๆ และจะมีไขมันมาเกาะหลอดเลือดขนาดใหญ่ เช่น เอออร์ตา หลอดเลือดแดงโคโรนารีเป็นต้น ทำให้ผนังชั้นในตีบแคบ และเลือดที่ต้องไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายจะลดลง หลอดเลือดจะฉีกขาดทำให้มีเลือดออก นอกจากนี้พี่ปลาบอกเลยนะคะ การที่บางทีเนี่ยมีการเสพติดสารต่างๆ ก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดภาวะความดันโลหิตสูงได้ ซึ่งอันตรายนะคะ ตอนนี้เรามาดูเลยค่ะ ปัจจัยเสี่ยงของภาวะความดันโลหิตสูง ปัจจัยดังต่อไปนี้สามารถเพิ่มความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดภาวะความดันโลหิตสูงได้ ได้แก่ 1 เชื้อชาติ พบเลยนะคะว่าคนที่เป็นเชื้อชาติแอฟริกันและอเมริกันพบว่ามีความเสี่ยงในการเกิดโรคเร็วกว่าและรุนแรงกว่า หากเกิดภาวะแทรกซ้อนจะอันตรายมากกว่า 2. อายุ ความเสี่ยงจะเพิ่มมากขึ้นตามอายุ โดยเฉพาะผู้ชายที่อายุมากกว่า 45 ปี และผู้หญิงที่อายุมากกว่า 65 ปี 3. ประวัติครอบครัว ความดันโลหิตสูงมีแนวโน้มที่จะสืบทอดทางพันธุกรรมได้ ข้อที่ 4 ความอ้วน โดยเฉพาะการอ้วนลงพุงทำให้เกิดหลอดเลือดตีบแคบ และทำให้ค่าความดันโลหิตสูงขึ้นได้ ข้อที่ 5 ในบางรายนะคะที่มีพฤติกรรมที่เรียกว่านั่งนั่นนอนนอนการที่ร่างกายเฉยชาไม่ได้ออกกำลังกาย มักจะเป็นโรคเกี่ยวกับความอ้วนเบาหวานชนิดที่ 2 และอัตราการเต้นหัวใจที่มากขึ้น ซึ่งทำให้หัวใจต้องทำงานหนักขึ้นค่ะ ตรงนี้เนี่ยแหละจะทำให้เป็นโรคความดันโลหิตสูงได้เลยนะคะ ข้อที่ 6 การสูบบุหรี่และผู้ที่ได้รับควันบุหรี่ สารเคมีในบุหรี่สามารถทำลายผนังหลอดเลือดแดงได้ ซึ่งทำให้หลอดเลือดแดงตีบแคบลง นำไปสู่ความดันโลหิตสูงที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ ข้อที่ 7 อาหารที่มีเกลือโซเดียมสูงทำให้ร่างกายดูดซึมน้ำเข้าไปมาก และเกิดภาวะความดันโลหิตสูง ชั่วคราว อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ ข้อ 8 การเลือกรับประทานอาหาร อาหารบางชนิดสามารถเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะความดันโลหิตสูงได้ ข้อ 9 อาหารที่มีโพแทสเซียมน้อยเกินไปทำให้ไม่สามารถรักษาระดับของโซเดียมในร่างกาย ทำให้เกิดภาวะโซเดียมเกิน ข้อ 10 วิตามินดี การรับประทานอาหารที่มีวิตามินดีเนี่ยน้อยเกินไปนะคะ อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อความดันโลหิตสูง ข้อ 11 การดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณที่มีมากกว่า 170 มิลลิลิตรสำหรับผู้ชาย แล้วก็ 85 มิลลิลิตรสำหรับผู้หญิง ข้อ 12 ความเครียดทำให้เกิดภาวะความดันโลหิตสูงชั่วคราว ข้อ 13 โรคเรื้อรัง เช่นไตเรื้อรัง ภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับหรือเบาหวาน ข้อ 14 ภาวะตั้งครรภ์ ข้อ 15 การรับประทานยาคุมกำเนิด เห็นไหมคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้เกิดปัจจัยเสี่ยงที่จะเกิดโรคความดันโลหิตสูงได้ สำหรับใครนะคะที่มีความภาวะความดันโลหิตสูงต้องไปรักษาอย่างต่อเนื่อง การรับประทานยาต่างๆ เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้น ภาวะแทรกซ้อนที่สำคัญก็คืออะไรคะ เกิดภาวะที่เรียกว่าเส้นเลือดในสมองตีบแตกตัน เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังมากๆ ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจพี่ปลาเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อนะคะ อาการของโรคความดันเลือดสูง ผู้ป่วยความดันเลือดสูงส่วนใหญ่จะไม่มีอาการมาก่อน บางรายอาจปวดศีรษะเลือดกำเดาไหล หูอื้อเวียนศีรษะเป็นลม แต่จุดสำคัญที่ต้องทราบไว้คือ ผู้ป่วยส่วนมากที่มารับการตรวจแล้วพบว่าความดันเลือดสูงนั้น ไม่มีอาการมาก่อนเลย ดังนั้นการตรวจวัดความดันเลือดจึงเป็นสิ่งที่ควรกระทำแม้จะไม่มีอาการ อย่างน้อยปีละ2 ครั้ง เราจะทราบได้อย่างไรล่ะคะว่ามีภาวะความดันเลือดสูง วิธีเดียวที่จะทราบถึงภาวะความดันโลหิตสูงคือ การวัดระดับความดันโลหิตเท่านั้น การตรวจวัดที่นิยมกันทั่วไปคือวัดความดันด้วยสเตโตสโคปและเครื่องวัดความดันรัดแขน blood pressure cuff โดยเจ้าหน้าที่จะนำแผ่นวัดมาพันรัดรอบแขนของผู้ป่วยในท่านั่ง แล้วก็จากนั้นก็จะวัดความดันโดยใช้เกจวัดความดันนะคะ เนื่องจากความดันโลหิตจะไม่คงระดับตลอดวันแพทย์จึงต้องทำการตรวจวัดความดัน 2-3 ครั้ง เพื่อยืนยันผลการตรวจในบางครั้งก็จะทำให้เกิดอาการผิดปกติได้ ส่วนการรักษาความดันโลหิตสูงมีหลายคนถามว่าการรักษาความดันโลหิตสูงจำเป็นต้องใช้ยาอย่างเดียวไหมไม่ใช่นะคะ ในผู้ป่วยความดันโลหิตสูงบางรายที่มีระดับไม่สูงมากนัก แพทย์อาจยังไม่ให้ยารักษาในทันที แต่จะเป็นการเฝ้าสังเกตอาการก่อน และแนะนำวิธีการลดความดันโลหิตโดยไม่ให้ใช้ยา ซึ่งมีวิธีที่พิสูจน์แน่ชัดแล้วว่าได้ผลอยู่ 3 วิธีคือ ข้อที่ 1 วิธีจำกัดเกลือ ข้อที่ 2 ลดน้ำหนัก ข้อที่ 3 ออกกำลังกาย ยังมีวิธีการอื่นๆอีกที่อาจลดความดันโลหิตได้บ้าง เช่น การลดความเครียด การทำสมาธิ การงดบุหรี่ วิธีจำกัดเกลือ ผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูง ควรรับประทานเกลือแกงได้ไม่เกินวันละประมาณ 5 กรัมต่อวัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ต้องปรึกษาแพทย์ แพทย์จะดูอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ ซึ่งจะทำโดยการเลี่ยงอาหารเค็มทุกชนิดไม่เติมเกลือหรือน้ำปลา ในอาหารมากจนติดเป็นนิสัยนะคะ เพราะจะเค็มมาก วิธีการลดน้ำหนัก วิธีนี้จะใช้เฉพาะผู้ป่วยที่อ้วนเกินไปเท่านั้น และจะใช้ไม่ได้ผลในผู้ป่วยที่ผอมอยู่แล้ว การลดน้ำหนักกระทำได้โดยลดปริมาณอาหารไขมันและแป้งลงให้เหลือเท่าที่จำเป็น งดรับประทานอาหารว่าง นอกเหนือจากนั้นอาหารมื้อประจำออกกำลังกายตามความเหมาะสม วิธีการออกกำลังกาย ควรเลือกออกกำลังกายที่ ร่างกายของเราต้องเคลื่อนไหวร่างกายมากๆ เช่น วิ่ง เดิน ถีบจักรยาน ว่ายน้ำหรือเล่นเทนนิส แต่ไม่ควรเลือกการออกกำลังกายที่ต้องใช้แรงมากๆ เช่นยกน้ำหนักฟอกกาย และควรออกกำลังกายให้สม่ำเสมออย่างน้อยประมาณสัปดาห์ละ 3-4 ครั้ง ครั้งละ 15-20 นาทีเป็นอย่างน้อย นอกจากนี้ก็ยังมีการใช้ยารักษาความดันโลหิตสูงนะคะ ซึ่งยานี้จะต้องอยู่ในการพิจารณาของแพทย์เราจะไม่ซื้อยามารับประทานเอง เพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายขึ้นมาได้ และที่สำคัญก็คือต้องมีการตรวจตามนัดทุกครั้ง ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจพี่ปลา เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์ กดแชร์
กดติดตามกดกระดิ่งกิ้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 งช่อง
กดกระดิ่งกิ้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 ง ช่อง YouTube Healthy
YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปานะคะ